ยาราบะชินเดคิริยาราบะ ยาราบะชินเดคิริยาราบะ ชินเดคิริยาราบะซันเดคิริยาราบะ ชินเดคิริยาราบะซันเดคิริยาราบะ ชินเดคิริยาราบะซันเดคิริยาราบะชินเดคิริยาราบะ ซันเดคิริยาราบะซันเดคิริยารา คิราบะชินเดคิริยาราบะซันเดคิริยาราบะ เดคิริยาราบะซันเดคิริยาราบะ ขอพระสิริของพระเจ้า ปรากฏณที่ประทับของพระองค์ พวกเราเข้ามาเฝ้าพระองค์ อย่างสถานบริสุทธิ์ของพระองค์ เราคาดหวัง ที่จะอยู่ในพระสิริของพระองค์ พระสิริของพระองค์ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความสว่าง แต่พระสิริของพระองค์ คือความรอด คือการรักษาเยียวยา คือกำลัง คือการช่วยกู้ที่จะมาถึงชีวิตของเรา ยาราบะชินเดคิริยาราบะซันเดคิริยาราบะ และเมื่อพระสิริของพระเจ้า ปกคลุมสถานที่ใด จิตใจของทุกคนที่นั่น จะเกรงกลัวพระเจ้า และเขาจะรู้ว่า พระเจ้าทรงบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ และผู้ที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าได้นั้น ต้องเข้ามาหาพระองค์ ด้วยมือที่สะอาด และด้วยใจที่บริสุทธิ์ จิตใจของพวกเขา จะเกรงกลัวพระองค์ เขาจะสะบัดผงคลีดิน ที่ติดที่ฝ่าเท้าของเขาออก นั่นคือการดำเนินชีวิต ตามระบบของโลกนี้ เขาจะแสวงหาพระองค์ พี่น้องที่ปรารถนาจะพบพระสิริของพระเจ้าขอให้ท่านยกมือขึ้นมา ยาราบชินเดคิริยาราบชันเดคิริยาราบชินเดคิริยาราบชันเดคิริยาราบ ชินเดคิริยาราบชันเดคิริยาราบชันเดคิริยาราบชันเดคิริยาราบ ชันเดคิริยาราบชันเดคิริยาราบชันเดคิริยาราบ ชาราบชาราบชาราบชินเดคิริยาราบ เลยท่านเริ่มพูดภาษาพระวิญญาณนะ ยาราบชินเดคิริยาราบชันเดคิริยาราบ ยาราบชินเดคิริยาราบชันเดคิริยาราบชินเดคิริยาราบ ชาราบชาราบชินเดคิริยาราบชันเดคิริยาราบ ชินเดคิริยาราบชันเดคิริยาราบชันเดคิริยาราบ ชาราบชินเดคิริยาราบ ฮาเลลูยาชินเดคิริยาราบ ชินเดคิริยาราบชันเดคิริยาราบ ชาราบชันเดคิริยาราบยาราบ ขอพระสิริของพระเจ้าเทลงมา เหนือทุกที่ ที่คน ของพระเจ้ากำลังแสวงหาพระองค์อยู่ ขอพระสิริของพระองค์ ขับไล่สิ่งชั่วร้าย ที่เข้ามาในชีวิตของพวกเขา มันมีชื่อว่า วิญญาณ แห่งการลักฆ่าและทำลาย เมื่อพระสิริของพระเจ้า ปกคลุม อย่างหนาแน่น วิญญาณลักฆ่าและทำลาย ก็จะอยู่ที่นั่นต่อไปอีกไม่ได้ หากมันอยู่ในชีวิตของเรา ข้าพระองค์ขออธิษฐาน และสั่ง วิญญาณลักฆ่าและทำลาย จงออกไป จากคนของพระเจ้า วิญญาณในความเศร้าโศก จงออกไปจากคนของพระเจ้า แต่ขอความชื่นชมยินดี มายัง คนเหล่านั้น เพราะพระวิญญาณจะทรงแจ้งกับเขาว่า เขาคือผู้ชอบธรรม และเขาคือคนที่พระเจ้าทรงเลือกสรร ที่จะอวยพระพรแก่ชีวิตของเขา ไม่ว่าสถานการณ์ในชีวิตของเขาจะเป็นยังไง ผู้ที่อยู่ในเขา ได้ชนะโลกนี้แล้ว นั่นคือพระวิญญาณขององค์พระเยซูคริสต์ ข้าพระองค์ขอสั่งให้วิญญาณลักฆ่าและทำลายจงออกไป จงออกไป จงออกไป ในนามพระเยซู ในนามพระเยซู วิญญาณแห่งคำสาปแช่งจงออกไป วิญญาณแห่งความบาป จงออกไป และขอพระเจ้าประทานกำลัง และชัยชนะให้กับคนของพระเจ้า ที่จะไม่พ่ายแพ้ ต่อเนื้อหนัง ความคิดเหตุผลจอมปลอมต่างๆ ขอพระสิริของพระองค์เทลงมา และขอไฟของพระองค์เทลงมาณทุกที่ทุกหนแห่ง ที่เรียกร้องหาไฟของพระเจ้า ขอพระองค์เทไฟของพระองค์ลงมา นำการปลดปล่อย ขอพระองค์เผาแกลบ เผาสิ่งสกปรก ออกไปจาก ผู้ที่ร้องเรียกหาพระองค์ และข้าพระองค์ขอบัพติศมาพวกเขา ด้วยไฟของพระองค์ เพื่อเตรียมธรรมิกชนของพระเจ้า ให้พรักพร้อมที่จะกระทำการดีเพื่อพระเจ้า เตรียมธรรมิกชนของพระเจ้า ให้เป็นผู้ที่มีส่วน ในการสร้างคริสตจักรของพระเจ้า โดยพระวิญญาณของพระเจ้า ไม่ใช่ทำเพื่อสร้างอาณาจักรของตัวเอง ข้าพระองค์ขอเป็นปฏิสมาพวกเขา ด้วยไฟของพระองค์ ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ชำระหัวใจของพวกเขา สิ่งที่อยู่ในความคิด แรงจูงใจ ความคิดของพวกเขาจะบริสุทธิ์ และก็จะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเรื่อยๆ ยาราบะชินตะคีริยาราบะ ยาราบะชินตะคีริยาราบะสันตะคีริยาราบะ ข้าพเจ้าขอหนุนใจท่าน ให้เข้ามาแสวงหาพระเจ้า ด้วยใจที่หิวกระหาย พระวิญญาณพระเจ้าอยู่ที่นี่ และการทรงสถิตของพระองค์อยู่ที่นี่ ท่านจะสัมผัสได้ แต่จงมีใจปรารถนา อย่าเพียงคาดหวัง เพียงแค่พระเจ้า จะทรงเลี้ยงดูท่านเลี้ยงปากท้องท่านเท่านั้น แต่จงคาดหวังสิ่งที่ล้ำค่ามากกว่านั้น ที่พระเจ้าปรารถนาจะให้แก่มนุษย์ทุกคน นั่นคือของประทานจากสวรรค์ พระองค์จะให้แก่ทุกคน ที่ปรารถนา ยินยอม และถวายชีวิตของตน เพื่อพระเจ้า เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์ ขอพระองค์ล้างหัวใจของเรา ล้างความคิดของเรา ล้างแรงจูงใจ และขอพระองค์เทความรักของพระองค์เข้ามา ผู้ใดที่ตอบสนองต่อพระองค์ว่า องค์จอมเจ้านาย ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ ขอทรงใช้ข้าพระองค์เถิด ขอพระองค์ประทาน ของประทาน จากพระวิญญาณให้แก่พวกเขา เขาจะรับใช้พระเจ้า ด้วยการสนับสนุนที่มาจากพระองค์ เขาจะทำหมายสำคัญ เขาจะเผยพระวจนะ เขาจะวางมือคนเจ็บป่วยรักษาโรค เขาจะมีถ้อยคำแห่งการหนุนน้ำใจ เขาจะสอนพระวจนะด้วย ใจขมักเขม้น และเขาจะเป็นผู้อารักขา ขอพระองค์เทไฟของพระองค์ลงมา ข้าพระองค์กำลังสัมผัสไฟของพระเจ้า ข้าพระองค์เคยพบไฟของพระเจ้า แต่แม้ในเวลานี้ ข้าพระองค์ก็ยังปรารถนาที่จะพบ ข้าพระองค์รอคอยเวลาที่พระองค์จะสัมผัส เวลาที่พระองค์จะตรัส เวลาที่พระองค์จะเรียก ขออย่าให้พระวิญญาณของพระองค์พรากจากเราเลย ขอให้การฟื้นฟู จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ตลอดไป จนกว่าที่องค์พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมา ขอทรงโปรดเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปเรื่อยๆ ข้าพระองค์จะไม่กล่าวว่า ข้าพอใจกับชีวิตที่ข้าเป็นอยู่ แต่ข้าพระองค์จะแสวงหา ว่ายังมีสิ่งใดบ้าง ที่จะทำให้ชีวิตของข้าพระองค์เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า มนุษย์แสวงหา ที่จะทำให้ตนเองนั้นพอใจ เราขอก็ขอเพื่อตอบสนองเนื้อหนัง แต่วันนี้เราขอ เพื่อวิญญาณของเรา จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า หัวใจของเราจะถูกเปลี่ยนใหม่ และเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า ขอไฟของพระองค์ลงมาชำระเราด้วยเถิด ชำระเราด้วยเถิด ชำระเราทุกวัน และเดี๋ยวนี้ ข้าพระองค์ขอตอนนี้ บางคนจะยอมตัดสินใจบางสิ่งเพื่อพระเจ้า เขารู้ว่าพระองค์ทรงเรียกเขา แต่วันนี้พระองค์จะประทานกำลังความเชื่อ และเขาจะสามารถทำสิ่งนั้นได้ด้วยกำลังของพระองค์ และบางคนจะทิ้งความเศร้าโศกที่เคยเกิดขึ้นในครั้งอดีตคือชุดแห่งการไว้ทุกข์แต่เขาจะสวมชุดใหม่คือชุดแห่งการเฉลิมฉลองและนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปชีวิตของพวกเขาจะอยู่ในเวลาแห่งการเฉลิมฉลองรอคอยการเสด็จกลับมาขององค์จอมเจ้านายข้าพระองค์รักพระองค์และขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวขอบพระคุณและสรรเสริญพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์อาเมน